สวัสดีครับ มาพี่น้องมาเบิ่งครับ ของขวัญจากธรรมชาติครับ นี่ครับผม เห็ดเผิ่งหรือว่าเห็ดตับเต่าเนาะครับเนาะครั้งแรกของปีครับ เขาอยากให้ได้กินหลายครับนี่ ฝนยังไม่ได้ตกจักเทื่อเลยครับ แต่ว่าออกมาแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ ครั้งแรกเลยครับ ปีนี้ครับ ในสวนนี่ฝนบ่ทันได้ตกเลยครับนี่ โอ้งามงามครับ หลังจาก หลายปีที่ผ่านมาผมถ่ายลงทุกปีนะครับเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีเลยครับ สังเกตเบิ่งจะแห้งมากครับ เห็ดรอบฝนพี่น้องครับ เห็ดรอบฝนอยู่ <laughs> ถ้าถึกฝนจากเทือสองเทือเนี่ยโอ้ออกหลายครับ เขาจะออกอยู่ใน ต้นท้องหลางครับบ่องเก้านี่ครับนี่ออกไปตามรากต้นท้องหลางนี่ครับนี่ นี่ดอกหนึ่งครับ ครับมองใดมีหากใหม่เขาก็จะออกนะครับเนาะ เพราะว่าเชื้อเห็ดเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ รากต้นไม้ครับ โอ้ดอกนี่ใหญ่ครับ ดอกนี่ใหญ่เติบ นี่ เอาอยู่นี่ก็แม่นเห็ดตัวนี้ เอา <laughs> ที่แรกบ่เห็นครับนี่นี่ข้างใต้นี่ก็แม่นครับ นี่โอ้ ในแกงหนึ่งมันได้ครับนี่ ถือว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาตินะครับ หลังจากมาขุด หาน้ำ เพื่อจะหดสวนนะครับเนาะ ได้แกงหนึ่งนะครับพี่น้องครับได้แกงหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับ กำลังงามๆเลยครับ โอ้ครับนี่สวยเลยครับ น่ะได้แกงหนึ่งพอดี ยังแรงครับยังแรงฝนบ่ทันได้ลงครับ เอ้าโอ้อยู่นี่ก็มีตัวนี้ นี่ข้างในนี่ครับเห็นบ่ขามันครับ เดี๋ยวเอาเนี้ยไว้ก่อน เอา เห็นบ่ครับขามันเดี๋ยวเอาไว้ก่อนดอกนี่ครับนี่ เขาจะออกไปตามรากนี่ครับนี่เห็นบ่ครับราก เป็นหากต้นท้องหลางครับ แห้งหลายน้ำบ่มีครับ ปลูกอ่าผักก็ตายไปหลายคือกันครับบ่มีน้ำหด เบิดแล้วล่ะครับ แห้งนะครับเนาะ เดี๋ยวรอให้ฝนลงหลายๆคือสิโอ้ครับม่วนครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับผม นี่ครับแห้งมากเลยครับขุดกับบ่พอน้ำ ยามท่วมก็ท่วมครับ เดี๋ยวให้ออกหลายๆมาอยู่ไทยชมใหม่พี่น้องครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจครับสวัสดีครับ